สวัสดีค่ะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึง 1 เดือนแล้วสำหรับน้องป .6 ที่จะเตรียมสอบเข้าม.1 ห้องเรียนพิเศษ หลายคนพอไปทำข้อสอบจริงๆ แล้วจะพบว่าข้อสอบบางเรื่องจะเป็นข้อสอบที่เกินหลักสูตร เนื้อหาเราไม่เคยเจอมาก่อนที่โรงเรียนเลย โดยเฉพาะวิชาวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะ อีก1เดือนเราจะเตรียมตัวกันยังไง ครูน้ำควรมีคอร์สไลฟ์สด ติวสอบเข้าม.1 ปีนี้พิเศษมาก เพราะว่าเป็นการอัปเดตแนวข้อสอบปีล่าสุด ชื่อคอร์สว่า Live to Success เราจะไลฟ์กัน 8 วันถามตอบกันสดๆในไลฟ์เลย ของครูวันจะมีฟิสิกส์เคมีชีวะ เทคนิคต่างๆ วิธีการวิเคราะห์โจทย์ ซึ่งเชื่อว่าคอร์สเนี้ยถ้าเด็กๆ ได้เรียนไปพร้อมกันมีข้อข้องใจตรงไหน เราก็จะถามตอบกันในไลฟ์จะเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้น้องๆที่จะเข้าสนามสอบอย่างมั่นใจ ไม่ต้องกังวลว่าเรื่องที่เราไม่เคยเรียนมา ไม่เคยเจอมา ทุกอย่างจะถูกเคลียร์ในคอร์สนี้ ตลอด8วันนี้เชื่อว่าจะเพิ่มความมั่นใจให้เด็กๆได้ แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ